เบิ่งหนองงามๆเลย
จ้าอันนี้หน่อไม้ไร่เด้อจ้ะก็คือจะมีขนแล้วก็
ปึ๊บ
อันหน่อมันใหญ่ได้ส่ำนี้บ่พอเดี๋ยวสิบ่เห็นสีสัน บันเทิง ใส่ลงไปเลยจ้า นี่จ้ะผู้ใดซื้อไปก็ใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆก็จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ผักขาหอมๆแซ่บๆจ้ะพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับผม ตำบักหุ่งปลาแดกต้อนครับผม แบบทุบเป๊ะๆเสือนผักเน่าเสือเฮ็ดอันตันเฮ็ดหูหนู
โห เอาสั่งนั่ง
อ้าวหมูเจ้าได้นั่งสาข่อยว่าได้นั่งเอาข่อยเอาตั้งก็ได้เอา
นั่งเลยได้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
สาดนั่นคนบ่ได้นั่งสาดน่ะให้หน่อไม้เอาพ่อสวัสดีจ้า
โอ้เปิดแล้วบ่ลูก
เปิดแหละตอนเที่ยงกันก็เปิด
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน
ว่ามันหมอลำหมู่เฮ้ย
อันฟังหันยายปางจะนั่งทางนั้นหันหน้ามาทางนี้เจ้าละสวัสดีชะนี โอ้ยจะ ว่าเนี่ย
โอ้ย
เอาแม่
ฝืดเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เออหันมา เอ๊ะผะเลอมื้อนี้ได้ผะเลอ
โอ้
อันนี้มะเขือมาแห้งเด้อพี่น้องในที่ตรงนี้แล้วเนาะ
เอาเฮ็ดเฮาอยู่ที่เลย ว่า
แนวละแกงเสื้อหน่อไม้พี่น้อง
ที่บ้านดูว่าได้
10 บาทได้รวมกลางค่ำกลางคืนเด้อจ้ามื้อนี้
อากาหน่อไม้ไหลครับนี่นะ
พอดีไปตลาดมาได้หน่อไม้ไร่มาจ้ะ
งามมัน แยงลงคือเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งน้องงามเลย
จ้าอันนี้หน่อไม้ไร่เด้อจ้ะ
ตัวผู้ตีปี
ลักษณะก็คือจะมีขนแล้วก็ อันหน่อมันใหญ่ได้ส่ำนี้บ่พอ
นี่มันนางดินพร้อมนี
แม่นอันนี้มันเป็น่ นอนนั่งดินน่ะนะ
ถ้าพอหน่อ
นางดินพี่น้อง
ของแท้
ไม้ไร่มันใหญ่ได้กว่านี้บ่หรือว่าจั่งใด
หัวกะกว่าแล้วลูกข้าเห็นนี่ก็ได้มัน
ได้อยู่ นอได้มันอ้วน
แต่ว่ามันจะเป็น
ก็ค่อยสูงขึ้นมาเรื่อยๆ
ขนๆแล้วก็คายเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่ามันแกงแซ่บที่สุด
อันนี้ มันเกิดใหม่พี่น้องมันมีทันได้อัน
มันบ่ทันได้หลายพี่น้องเอ้ย
มีทันได้ยาวนี่ตัวผู้ บ่าน้ำกะยาวเหี่ยวขึ้นเหี่ยวขึ้น
เอาข้อสอบให้ดีๆเด้อทายอ่อนน่ะ
บัดล่าสุดเดือน10เดือน11เพิ่นก็เอาแหนงมันมาขายนี่ลูกมันยาว
เหี่ยวมัน
เหี่ยวมันเพิ่นห้องเหี่ยวมันซ้ำนิ้วก้อยซ้ำมื้อนี้นะ
เดี๋ยวสิปอกสิต้มไว้มื้ออื่นจั่งสิได้แกงจ้าพี่น้อง ต้องต้มไว้ก่อน
มื้อนี้มันค่ำแล้ว
คันเอาไว้ค้างคืนมันสิเหี่ยวบ่ยายหรือจั่งใด
แม่นบ่แซ่บ
มัน
มันมีแซ่บ
เพิ่นว่ามันมีแซบมันแข็ง
มันแข็ง
มีสด
เพื่อแห้วมีแห้วแต่มันแข็งลูก
นะ
เนื้อมันเป็นแข็ง
พ่อน่ะเป็นผู้ทุบแม่สิปอกให้
เพราะก็แกะคือเดียวแล้วก็แกะ
มันคายพ่อไปใส่ผ้ากันเปื้อน
โอ้มีได้ปัญหาก็อยู่กับ
แม่คนเราไปนอนแล้วคันแม่เว้าสู่ชายฟังเลยเด้อ
ก็อย่าเลยบ่ได้สน
ค่ายกับค่ายหน่อไม้เด้อพี่น้อง
หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่ค่ะอันนี้ แกงแซ่บต้มก็แซ่บจ้ะ
โอ้มันถือเสียมเพิ่นเป็นบาทสมพอมันคือหาดสะบัน
ต้มแล้วก็ ฉีกกินโอ้กับแจ่วแมงดา
เอายายซ้ำนี้แล้วเนาะ
เหมือนจะช่วยแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ได้อยู่เด้อเปิดมาอยู่
ทำไป
คือแม่งอดน้ำบ่
มันมีแม่นอันนั้นดอกงอๆแงะๆค่อยๆเด้อ
เอา 21 21พอ ทำแล้วลูกอย่านอน
แต่เอ็ดแห้งมันละแต่กระจานะโม
นี่จ้ะ ลักษณะพิเศษของหน่อไม้ไร่คือเราต้องทุบแล้วก็ไปแกงจ้ะ
ทุบเป๊ะๆมันต้องเอาซ้ำนึงมาเสิร์ฟต่างหาก
ใส่นั่นล่ะพอข้างกันนั่นล่ะ
บ่
เอาจะพา
แม่งอันนี้คือหลายแท้มันแม่งอันนี้ละเฮา
แม่มันไม่เป็นผือหรอกนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ตาย
นั่นน่ะนั่นน่ะเป็นเปลือต้มเธอเดียว
เดี๋ยวมันไปลงหม้อต้มก็อร่อย
เอาละป้าเถอะ
ทุบเป๊ะๆแล้วก็ไปต้มจ้ะ
โอ้ยยายปางพาไปแล้วตัวนี้
<laughs> กะสิทุบงามๆใส่กล่องแตกโพะออก
กับผ้ามันจังมีกระเด็น มันจังมีกระเด็นกระดอน
เออ
นั่นน่ะเอา
แบบนี้เนาะ
เหล้าสลัดรู้จักบ่อ๋อ
โอ้สลัดกับมันคนเนาะ
แม่นตัวน่ะหมูมันม้วนกินเขาน่ะ
อืม
นี่ เอาไป
ตั้งหม้อไว้เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง
ต้มใส่บัวนึง
เบิ่งทานนะ
อ๋อฟดแล้วบ่ลูก
โอ้ 1,000 องศา
โอ้แม่งไม่หลายพี่น้องเอ้ย ประตูแนวนี้เนี่ยแม่
ใส่ลงไปเลยพ่อ
บ่บังเลยลูกเอ้ยมาฮอตนั่นน่ะ คงอยู่ได้
ใส่ลงใส่ลงลูกอันโยกำ
แม่นบ่
อบสมุนไพร
โอ้มันฮ้อนมือทางลุ่มพี่
แม่เอ้ย ต้มเต็มไว้จ้าพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นมาพ้อกันตอนแกงเด้อจ้าเด้อ
หน่อไม้ก็เลยยังขาวงามออกก็ดอก
ต้มจนมันจืดพุ่นละจ้า
ไฟมันโลกกระโตกทางลุ่มหมดละบ่ลูกเบิ่งกันนะมีดำบ่
โอ้ โอ้ สวัสดี มาดิมาดิแม่จานใหญ่ค่ะ
มาทำสิคะ
มาดิ
ก่อนนอนทำอะไรคะ
มาดิเอาเอาเอาโชว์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  โอ้ อุ้ย
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม เอาเลยโอ้เลยโอ้เลยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ดึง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  โอ้ เมื่อยแล้วเพราะอะไรไม่ได้ เอา
จ้าสวัสดีจ้า
ในๆกันในๆแล้ว
เที่ยวมาหาแต่น้องมะลิจ้ะแต่ว่าน้องมะลินอนหลับแล้วมื้อนี้ แม่ตู้สิกลับบ้านเอาอีเขียวมามื้อนี้
ครับ
กลับบ้านกันเด้อพี่น้องแฟนคลับพ่อน้อยซอยเดิม
ช่วงนี้ไม่ตู้2-3 มื้อมาเล่นเทียครับผม
เที่ยวมาดู
ย่องยานางครับพี่น้อง หน่อไม้ต้มไว้แต่เมื่อคืนนี่แหละครับว่าละแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงมื้อนี้แหละครับพี่น้อง ไปเอายานางเพิ่งมาครับกำลังวาง แกงแซ่บๆถ้ามากินน้ำเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องแกงหน่อไม้ไร่ได้มื้อนี้ ไปพักเน่าพักขะแล้วบ่ลูกพ่อก็ไม่ได้เบิ่งเนี่ย เขียวดีๆเด้อพี่น้องไปเก็บมาแต่ ข้างเหินน้องแอม ข้างป่ายาง ยองๆๆๆแล้วก็ปั้นเอาน้ำมัน เอาแล้วนะมาสั่นนี่พุ่นน่ะเขียวเงาๆอยู่ ป่านนี้ละน้ำยานางคั้นเองพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำแล้วเด้ครับสาวกฐินครับ
โอ้ผมตุสูตาสาอยู่ค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีอีกรอบอะครับ
บ่ตอนนั้นเป็นผู้ถือกล่องให้พ่อกับแม่แต่เมื่อคืนนะต้มหน่อไม้
อ๋อ
บัดนี้สิแกงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เผ็ดๆแซ่บๆสดร้อนๆตอนเที่ยง หน่อไม้ที่เราต้มไว้เมื่อคืนนะคะ จืดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เอาเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน เดี๋ยวสิบ่เห็นสีสัน บันเทิง นี่ใส่ลืมเลยนี่จ้ะ
ข้าวเบื่อบ่ครับ
จงไว้ก่อนใส่ลืมตำข้าวเบื่อ อันนี้ลงก่อน โอ้ย เผ็ดแน่นอนเอาข้าวเบื่อมาจ้ะ มาแต่เมื่อคืนเดี๋ยวนี้จ้ะใช้ได้หลายแล้วเนาะ จนอวดตัว ปึ้ง
อ๋อ
นี่เด้อจ้าพี่น้อง เราต้องละลายข้าวเบื่อกับน้ำใบยะนางก่อนยาใส่แล้วเป็นแบบ ลงสวง
อืมคันที่ว่าก็เฒ่ามาแล้วก็หลงหน้าหลงหลังว่าติครับไส้
บ่ทันได้เฒ่าแล้วจ้ามันแฮ่งลง
ใส่40ไปครับ
50แล้วจ้ะใกล้สิรับเงินผู้เฒ่าแล้ว
<laughs> เว้าหยอกซื่อๆดอก
เจ้าของหัวงอกเต็มหัวอยู่
<chuckles>
ใส่ลงไปเลยจ้า โอ้เผ็ดแท้ๆแล้วมัน เผ็ดๆแซ่บๆ เห็ดมื้อนี้เราก็ใส่ลงไปเลยเด้อจ้า มื้อนี้ได้เห็ดขาวกับเห็ดหูหนู
ได้ ป๊าลูกโดดโอ้โฮ ลูกโดดหลายคักขนาดเลยครับ
มื้อนี้จวด ปรุงก่อนจ้ะ แต่บ่ทันได้ใส่ปลาแดกเด้ตำปลาแดกมื้อนี้สิตองเอา
อ๋อมันจั่งแบบเข้มข้นเนาะ
สิใส่เกลือผงชูรส
เมื่อกี้ ผงชูรสเด้อครับ เกลือครับผม
เอาสิตองปลาแดกนัวๆจ้ะ น้ำปลาบ่ทันใส่ คนทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะคะเราสิได้รู้ว่าน้ำมันพอบ่พอละลายน้ำหน่อย แต่ว่าเห็ดเราใส่เห็ดหลายมันก็สิมีน้ำออกมาอีกอยู่จ้ะ พอมันเริ่มร้อนคนก้นหม้อเด้อจ้ะข้าวเบื่อสิติด
ได้เครื่องเดียวนึง
กันลาก็สิได้พอเครื่องอยู่ดอก มื้อนี้สิใจปลาแดก
อย่ามันพอ
ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมเด้อจ้าพี่น้อง นี่เด้อจ้าอันโตปลามันจะมีความแข็งอยู่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นปลาที่หมักแบบว่าจนเป็นปลาแดกแหมจ้าพี่น้องแล้วก็เราใส่ปลาสดมันก็จะบ่ค่อยเละแหมจ้า ถ้าพี่น้องบางคนอันอุ๊ยสงสัยได้ไปแล้วมันกินได้ไปปลาแดกมันคือเป็นแข็งๆจั่งซี้แหมจ้า มันเป็นแล้วนะคะ นี่เด้อจ้าผู้ใดสนใจอยากได้105 บาทจ้ามีปลาสอยกับปลากระดีจ้าพี่น้อง คนจังหน่อยก่อน ประมาณน้ำหลายไปบ่ เดี๋ยวมันสิออกมาอีกจัง
จะลงเรื่อยๆครับ
กินปลาแม็กกับปลา
แซ่บอยู่เด้หวาน
หวานอยู่บ่
ฉันได้ฮอตเวลา
หวานค่ะแม่ได้เอาไปฟรีไปให้น้องมะลีพร้อม
ไม่ได้เสื้อปุ๋ยสักเสื้อปูแล้วบัดนี้
แล้วเดี๋ยวได้จ้าทุกคน ทีนี้เราก็สิทำการ ใจปลาแดก
เฮ็ดปลาแดกแบบนี้นี่มันสิได้ความหอมแม่นครับ
นัวนัวถึง เด้อจ้าผู้ใดซื้อไปก็ใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง
ต้องเอาจนว่ามันเหลือแต่ก้างบ่ครับ
เราก็ชิมเบิ่งก่อนก็ได้จ้าห่าลางเที่ยหาใส่หลายมันสิเค็ม แต่ซายคิดว่ามันสิโอเคอยู่ดอกเพราะว่า มันหม้อใหญ่
ใส่ปลาแดกเพิ่มขึ้นไปอีกหลาย เติมหนึ่งครับผม
อุ้ยจางไว้ดีกว่าเค็ม <laughs> เค็มแล้วถือจม
โอ้เดี๋ยวๆหมดแดงหมด
นั่นก็ได้
โอ้ผักคาใส่แบบนี้ได้บ่ครับใส่
แม่นค่ะมันจั่งได้ฮูด
โอ้ยมันมีแน่นอนแล้ว
เป็นตัว
อ้อมกับผู้น้อย
หลาย
ใส่ลงไปหอมห่วยโดนเนาะ
ผู้ไรก็เนี่ยบอก
ขอชิมบ่พอ
ผู้ไรก็เนี่ยบอก เอาย่าง แล้วมันมีเป็นตะมาซ้อนแล้ว
ได้หลายบ่นี่ฝ่าย
เด้อพี่น้อง
ก้อนโตอยู่
แกงหน่อไม้ใส่ผักขาหอมๆแซ่บๆจ้าพี่น้องได้กินผักขาได้แล้วเด้อพี่น้องแสดงความยินดีกับใจ
มีผู้เดียวนี่
หอมเนาะใส่เนาะ
ไป
ควันพูด
ตัวอย่างยางจนบ่กิน
นี่ครับ มื้อนี้เป็นแม่แม็กเนี่ยครับเป็นผู้ตำบักหุ่งครับผม
เอาประเด็นต้นบ่
ใส่เสียพอหน่อยซอยเดิม
จ้าแม่นี่พวกนี้แม่
พวกใหญ่นี่บ่
นี่ครับมื้อนี้แม่แม็กมาแพ็คปลาแดกครับผม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เสร็จแล้วก็กินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ
แต่มาหุ่งแซ่บ
นี่ครับ
ได้การใส่
เครียดบ่พอ
ฮะ
เอานี่แม่ของดี
นี่แหละก็มารสชาตินี่
ใส่ปลาแดกตอนหลายๆรสนี่บ่ครับ
ปรุงเลยลูก
ตัวใหญ่ๆเนาะ
อยากไปตำไทย
อู้ปลาสอยครับผม นี่ครับ ปลาสอยสวยๆนี่
ใส่
เนาะ เรียบร้อยแล้วครับผม ตำบักหุ่งปลาแดกต้นครับผม
เราบ่กินข้าวน้ำบ่ ข้าว
เราก็กินบ้านทาง
ส้มตำปลาแดกต้นครับผม
อำเภอใหม่ ดิเซถือกระโตกใหญ่ มาเด้อครับพี่น้องทุกคนทุกท่านพี่นะ มากินแกงหน่อไม้ไร่ครับพุ่นนะแบบทุบเป๊ะๆเสิร์นผักเน่าเสิร์นเฮ็ดอันตันเฮ็ดหูหนูผู้ไทยว่าเฮ็ด
โอ้
โอ้โห
ตัน
มาเดี๋ยวพอกรอบเลย
เอาสัมพันธ์มาเด้อเตี้ย พี่น้องทุกคนล่ะครับนะตักเอาก้อนมีติดหมอ
นัดกันไหมคะ
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับนี่มาสดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆแซ่บๆน้ำเดียวเด้อนี่
นอนโลฟาเลย
เราได้เป่าซะก่อนแล้ววะ ใส่น้ำจากไหนครับ
มาเย็บฟัง ใช่
มันจะนั่งมา
แซ่บ
โอ้หอมเลย
เอาเด้อพี่น้องแซ่บอีหลี
นี่ครับทีมงานแพ็กปลาร้าครับผม
มาวัดดีเด้อจ้า
เป๊กเป๊กอยู่บ่ครับ
บ่ตอนนี้หยุดก่อน
เอาบัตรสามอันนี้
บอกเขาพรรษาละ
หอนมาเนาะ
ฮอนนะครับพี่นี่ครับพอก่อนนะครับ
ฮ้อนสุดๆเลย
แต่ว่าแซ่บแซ่บบอกเลยว่าแซ่บอีหลี มันกรอบ มันหวาน
มันยังหอนอยู่
มีไข่ง่ายไหม
เออเริ่มเย็นจัง โลดดินกินข้าวมีแซ่บ
ยังหอนอยู่
จัดเลยพี่นิดครับ
ลมดีเลย ลมมันลมน้ำหนาวลูก
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
ปูน้ำเท่าไหร่
ตอนปลาเพลิน
มันปลาแดกครับผม
โอ้ปลากระเดิดตัวนี้ลูก
ปลาแดกปลากระเดือด
แนวดีย้ำรู้ปูทำ
ตำมะฮุ่งพี่น้องฝีมือพ่อแม็กเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวเบิ่งว่า
มีในตู้กลับบ้านเลยแล้ว
แซ่บดีๆพี่น้องแนวนี้เลยมาเด้อครับทุกคน
ไม่เลย นั่นเนาะอันไปน้ำเพิ่นน่ะ
ไปกวดเด็ด
แสดงเอาตัวนี้เพิ่นบ่เอาว่ะ
ปลาแดดมันข่อยลุกหมดแล้วน่ะ
ตัวดำน่ะ
เห็นนั่นบ่ได้
ตัวดำ
ตัวดำก็เอาไปน้ำ บางเธอ
เมื่อนั้นมาจะโซนเนี่ยจะเพิ่งแล่นโป่งอยู่แล้วแยก
เอาข่อยคือได้สอนสองเอาสอนไปอยู่นี่
สอนสองตัวเจ้า
สวัสดีนะครับ
แหมว่าได้วัดดีนะกิน
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนื้อปลาซอยตัดตูเด้อ
คนขายปลาแดกก็กินแต่ปลาแดกอ่ะ
มันเลยยังงาม
ลูกก็หา กินแกงหน่อไม้เด้อมันแซ่บ
ขอกินข้ามโปมพร้อม
เอาใส่ไว้
พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อครับทุกคนทุกท่าน
เราแกงให้แล้วเราก็ไปบ่
แล้วแม่ก็กินแกงเอาไหม
เรามาตั้งหมกเนี่ย
บ่
กระเทียมทำมือจนทรงผมเรา เดี๋ยวเพิ่นให้หาอันผ้าพันคอให้
ก็เลยทำได้การเลย
ครับ หอม
ตัดในบ่เออเอิ้นเก่าเอิ้นขวัญ ทรงผมรอละ
จอมจอมมันไปตัดได้จะเปิดบอกมันไปตัด
เราไปตัดไอ้แจ็คบาร์เบอร์เด้
หลอนบ่รักหลานหลายบ่
จอมอ่ะ
เจ้าจอม
มีร้านธรรมดาธรรมดา
ใครก็บ่ตัดมันบ่
ย่าซิดฟัดซิดฟัดอยู่ มันปากแตก
ถึงอยู่บ่ อ่ะ เอาส้ม
เด้มันก็ได้
ไทยเพราะถ้ายายปางไอ้สูตรนี้แต่หึงก็ได้กินพี่น้องเลย สูตรทุกเป๊ะๆมากหลาย
น้ำใหม่ไล่
มันได้ยำ
น้ำใหม่
แบบกรอบๆหวาน
จะนอนน้ำเย็นมันได้เนี่ย มันบ้านเด็กหลายเนาะ น้ำมันเนี่ยก็ออกหลายดอก
หน่อไม้ไรนี่พอได้มาจะนำผู้ใด
มันเหมือนเดิม
อ๋อตลาด
นำแม่ค้าบ้านให้เพิ่นตรงนี้มันออกใหม่
มันเท่าก็ได้ จังนอนเนี่ยอันก็ใหญ่หน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาเนาะ จ้าเข้ากับแง่เบิ่งตลอดเลยเฮา
เน่าผักคะพี่น้องเราผักคะเคยว่าผักเน่า
เตะก็ลงแต่
แต่ลงจาก
ยาลูกตาไป
มันก็คือกันเด้
มีไหมมีไหมมีไหมสีชมพู
อันนี้อัน น้องเต๋า เออเรื่องน้องเต๋า
เต๋าไปย้อนน้ำกรด แม่ไปกีดบ่
ไปกีด
ผลยาละ
สีของเด้อตอนประเดี๋ยวนั้นนี่แซ่บเลย
ก็มาแดงง่ายเขาบอกมาใส่เนาะ
พ่อแม่เคยนะ
มันง่ายพูดอ่ะ เต็มโคกบ่
ตำแล้วมันมีเฮาเนื้อ
เอาไว้ถ้าปิ้ง
ปิ้งกินตรงนู้นได้สองปาก
แซ่บอยู่
รู้ล้างจังหวะ
ใช่ปะคะใต้มันกินไม่ได้บ่
กิน
ไหนเพิ่นกับแม่ลูกอ่อนแม่น้องมะลิมากินทีหลังพี่น้อง ไปอยู่น้องมะลิอยู่
นี่เหมือนมันตัดแต่ นี่มีไหมอีก
เรื่องรถคือกันเนี่ย
ไม่เบิ่งดิ
จ้ะเที่ยวเนี่ยเบิ่งก็คนนั้นคนนี้อยู่
เออคือทางอย่างนี้
กระเตือนมาเฮาถึงอยู่ทางไง
รสชาตินี้ก็แต่ปีกายนี่เด้ถึงกระเพาะอีก
เออกับปีละเทีย
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับ
ดู
ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับมื้อนี้แกง หน่อไม้ไล่เสื้อกับเพชรหูหนูเนี่ยครับเสื้อผักเน่าผักคะหอมแซ่บครับพี่น้องกับตำมะฮุ่งเนี่ย ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาเด้อมาแซ่บๆน้ำเดียวนะครับ